พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยกับทรงให้ความสำคัญ และทรงมีพระราชประสงค์ พระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดน ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดต่างๆ ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ ด้วยความตั้งใจเพื่อป้องกันประเทศชาติให้มีความมั่นคง ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทาน เนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน ณ กองร้อยสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด บ้านเปงจาน อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ต่อจากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทาน เนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน ณ ฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สี่ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย โดยพื้นที่ชายแดนจังหวัดหนองคาย อยู่ในความรับผิดชอบของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนตั้งแต่จังหวัดเลยถึงจังหวัดมุกดาหารประกอบด้วยกำลังพลจากหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหนองคายและนครพนม ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน พื้นที่ปราสาทโดนตวน ณ ฐานผาหลวง กองร้อยทหารพรานที่ สองสามศูนย์สี่ อำเภอกันทราลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทาน เนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุด ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน ณ ฐานปฏิบัติการภูหลวง กองร้อยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดน ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ทุ่มเท และด้วยความตั้งใจ เพื่อให้ประเทศชาติมีความมั่นคง โดยพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ อยู่ในความรับผิดชอบของกองกำลังสุรนารี รับผิดชอบพื้นที่ชายแดน ห้า จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เป็นพื้นที่ชายแดนที่เป็นพื้นดิน เป็นเทือกเขาพนมดงรัก และผืนน้ำ เป็นแม่น้ำโขง ความยาวรวมระยะทางตามแนวชายแดนกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนหน่วยต่างๆ ที่ปฏิบัติหน้าที่ให้ได้รับทราบ ยังความปลื้มปีติแก่เจ้าหน้าที่ทุกคน และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น